ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ขึ้น 1 ค่ำ เดือน 11 ปีเถาะ ตรงกับวันเริ่มเทศกาลกินเจ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่คุณไม่อยากจะทำ ทำให้ทำแบบไม่เต็มที่นัก รู้สึกว่าผลงานที่ออกมาจากฝีมือคุณจะกลายเป็นผลงานของคนอื่นไป แต่หากไม่ทำก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ การเงิน เงินเข้าเยอะ แต่ก็ออกเยอะ เงินอาจตึงมือ แต่คุณก็ไม่ได้สะดุดในการหมุนเงิน อาจจะทำให้เหนื่อยสักหน่อยเกี่ยวกับการบริหารเงิน แต่ให้ตั้งใจและอดทน เพราะผลที่ดีจะตามมาอย่างแน่นอน ความรักและครอบครัว อาจได้พบกับไม้พลาวเสน่ห์ที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคนโสดหวั่นไหว มีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกับครอบครัว สุขภาพของคนในครอบครัวแข็งแรงดี อาจมีโชคจากผู้ใหญ่เพศหญิงในครอบครัวอีกด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน เพื่อนร่วมงานและคุณจะไม่ลงรอยกัน เพื่อนบ้านหรือเพื่อนที่เปิดร้านข้างๆกัน จะมีความขัดแย้งได้ง่าย บางคนอาจทะเลาะกันรุนแรง เป็นเรื่องราวใหญ่โต หากมีหุ้นส่วนก็ให้ระวังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน บางคนอาจถูกเพื่อนโกง หรือหักหลัง ไม่ควรร่วมหุ้นกับใครในวันนี้ การเงิน คุณหมุนเงินเก่ง หาเงินได้หลายทาง ไม่ว่าจะลงมือทำงานใด จะทำอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง และสามารถหาเงินได้หลายช่องทางในเวลาเดียวกัน การเงินสะพัดมาก และคุณก็ใช้เงินมือเติบ ยอมจ่ายเพื่อหน้าตา ทำให้คุณเป็นที่นับถือในความเป็นคนใจใหญ่และใจบุญ ความรักและครอบครัว ระวังรักษาสุขภาพของตนและคนในบ้านให้ดี โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับหลัง อาจถึงขั้นต้องผ่าตัด ความรักของคนโสดไม่สดใส อาจจะถูกทิ้งอย่างไร้เยื่อใย ไม่ควรจริงจังมากเกินไป คนมีครอบครัวต้องทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น สีมงคล สีชมพู เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน ข้าราชการหรือพนักงานประจำจะได้รับข่าวดี มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความก้าวหน้าทางด้านการงานเป็นอย่างมาก คนค้าขายคุณจะมีโชคทางด้านการงาน และยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีฐานะ การเงิน คุณมีความสุขและกระตือรือร้นในการหารายได้ มีอารมณ์เป็นศิลปิน ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในการทำเงินได้มากขึ้น สามารถหมุนเงินได้อย่างคล่องมือ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร บางคนจะมีโชคทางการเงินอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนโสดมักจะเลือกมาก ต้องการคนที่พร้อมทุกด้าน จึงทำให้ยังลังเลและคลองโสดต่อไป หากคุณพยายามในการพัฒนารูปลักษณ์ให้ดีขึ้น ก็มีเกณฑ์จะได้พบคนที่ฝัน ส่วนคนรัก คู่ครอง ช่วยกันคิด ช่วยกันทำมาหากิน แต่ควรหาเวลาออกไปใช้เงินซื้อความสุขกันบ้างนะคะ สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคล วาสนา และโชคลาภ เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คนที่ทำงานรับจ้างจะมีงานเข้ามากเป็นพิเศษ หรือจะได้เริ่มงานใหม่ๆ ที่ถูกใจคุณมากกว่างานเดิม งานที่เกี่ยวกับเด็กก็จะโดดเด่น บริวารอายุน้อยในบังคับบัญชา หรือผู้ร่วมงานจะให้โชคในงาน และช่วยเหลือการงานได้เป็นอย่างดี การเงิน การเงินที่มีปัญหาอยู่ก่อนนี้ จะเกิดการฟ้องร้องดำเนินคดี ขึ้นโรงขึ้นศาล ซึ่งคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ระหว่างการถูกโกงให้เสียเงิน ซึ่งจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้คุณปวดหัว ความรักและครอบครัว จะเกิดความไม่เข้าใจกันอย่างรุนแรงระหว่างคนรักหรือคนในครอบครัว ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะเกิดความรุนแรงสูง จึงขอให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาด้วยการออกจากสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่นั้นโดยเร็ว เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ระหว่างอุบัติเหตุทางท้องถนนที่จะเกิดกับคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรัก สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว คนที่ทำงานประจำเริ่มที่จะออกมาทำธุรกิจเป็นของตนเอง มีความมั่นใจมาก มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งของคนที่ทำงานเป็นพนักงาน สิ่งที่คาดหวังไว้ในเรื่องงานจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน หากคุณทำบุญสร้างกุศลในวันนี้ ดวงการงานของคุณจะยิ่งโดดเด่นสูงยิ่งขึ้นค่ะ การเงิน คุณตรงไปตรงมาในการใช้จ่ายหรือการหารายได้ ใจใหญ่ในการลงทุนหรือบริหารเงิน เหมาะกับการตัดสินใจสำคัญในเรื่องการเงิน การเงินดี กล้าได้กล้าเสีย งานที่เสี่ยงสูงจะทำเงินได้มากตามความเสี่ยง ความรักและครอบครัว ความรักไม่ค่อยมั่นคงนักสำหรับคนที่ยังคบกันอยู่ คาดหวังว่าจะดีกว่านี้ ก็มักจะต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่ มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้น คนมีคู่ คอยดูแลประคับประคองความรักและครอบครัวของตนอย่างเต็มที่ คุณจะมีความจริงจังกับรักมากเกินไป สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วง เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพ ความสามัคคี เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานที่เกี่ยวกับสาธารณกุศลจะโดดเด่นมากในวันนี้ ทำให้คุณมีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพรัก หากทำงานแขนงอื่น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องงาน ทำให้เป็นที่รักและนับถือ ธุรกิจบริการจะก้าวหน้าเป็นอย่างดี การเงิน คุณหาเงินได้มากและมีแนวทางใหม่ๆในการทำเงิน ความกระตือรือร้นที่มีทำให้คุณโดดเด่นในด้านการเงินเป็นอย่างมาก วันนี้ connection ที่คุณมีจะทำให้คุณสามารถทำเงินได้ตามที่หวัง แต่การรู้จักเก็บก็ยังสำคัญนะคะ เพราะความรอบคอบของคุณค่อนข้างน้อยทำให้เงินอาจรั่วไหลได้ ให้ระวังในจุดนี้ไว้ค่ะ ความรักและครอบครัว หากจะให้ความรักได้ดั่งใจ ก็ขอให้มีชั้นเชิง และคิดให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ เพราะคุณมักจะใช้แต่อารมณ์จนกลายเป็นจุดอ่อน ให้ใช้เป็นเหตุผลในการทะเลาะหรือถูกทิ้งได้ คนโสดที่กำลังคุยกับใครอยู่ ดูจะยังไปได้ไม่ถึงไหน สีมงคล สีเขียว เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เป็นที่รักใคร่และมีเสน่ห์ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในงานที่ทำ ปัญหาที่หนักอึ้งได้รับการแก้ไขด้วยความสามารถของคุณเอง แต่อย่าโหมงานหนัก รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะป่วยจากการทำงานหนักได้ การเงิน การเงินไหลลื่นดี ที่เคยขัดสนอยู่ ก็จะเริ่มดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป บางคนจะได้งานพิเศษ เพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรืองาน entertain จะทำรายได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักสำหรับคู่รัก ครอบครัว มีความสดใส กระฉับกระเฉง มีความสุขสนุกสนาน ส่วนคนโสด หากสนใจใครอยู่ วันนี้เป็นเกณฑ์ดีที่จะเลื่อนความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับ มีความหวานโรแมนติกในเรื่องรักเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตา เสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ ได้รับความช่วยเหลือ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้คุณจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น การทำงานจิตอาสา งานสาธารณกุศล อาจต้องประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เลี้ยงพระ หรือได้เป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับงานประเภทดังกล่าว การเงิน คุณจะได้รับรายได้จากงานใหม่ งานพิเศษ การเงินเริ่มดีขึ้น บางคนจะสามารถสร้างรายได้จากความคิดสร้างสรรค์ หรืองานอดิเรกที่ตนรัก หากรอเงินอยู่ มีเกณฑ์จะได้รับเงินตามที่หวังสูง อาจมีโชคทางการเงินจากการเดินทางอีกทางหนึ่งด้วย ความรักและครอบครัว จะต้องปวดหัวหรือยุ่งยากเพราะบริวารอายุน้อยในครอบครัว ยังต้องดูแลให้ดี เพราะพวกเขาจะดื้อรั้นจนก่อเรื่องได้ คนโสดอาจต้องเจอคนเอาแต่ใจที่ทำให้คุณต้องขอตัวอยู่ห่างๆ ยังไม่เหมาะจะสานสัมพันธ์ใดในวันนี้ สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความเชื่อฟัง ความสมานฉันท์ ความสัมพันธ์ราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ